เลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อยมาแล้ว งวดนี้เผยเลขที่ชอบ พร้อมบ่นลอตเตอรี่งวดนี้แพงน่าดู สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะเจ้าพ่อใบ้หวยของพวกเรานะคะ งวดนี้ออกมาโชว์เลขเด็ดตามเคยนะคะ โดยมนต์สิทธิ์คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะ ขวัญใจบรรดาแฟนคลับ คอหวยทั้งหลายแหล่นะคะ ได้โพสต์เฟซบุ๊กโชว์ลอตเตอรี่พร้อมระบุข้อความว่าได้เท่าที่เห็นมันแพงเกิน ผมไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงตะกี้นี้ แพงก็ดีผมจะได้เบาๆไม่ซื้อเยอะงวดนี้ผม 671462 นี่เลยนะคะ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเขาก็โชว์ลอตเตอรี่ นี่เลยนะคะ 793448 นะคะ ซึ่งเป็นคนละตัวกับที่คุณมนต์สิทธิ์เขาโพสต์บอกนะคะ คือ 671462 นะคะ แต่ลอตเตอรี่ที่ถือคือลงท้ายด้วย 48 นะคะ แต่อาจเป็นไปได้ว่าตัวเลขดังกล่าวนะคะ เป็นตัวเลขอายุของคุณสมรักษ์ คำสิงห์นะคะ อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก ปี 1996 ที่ทั้งสองคนเพิ่งถ่ายรูปคู่กัน แล้วก็โพสต์ลงใน Facebook เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ นี่คือเลขเด็ดของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยงวดนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาชอบนี่เลยนะคะ 671462 นะคะ แต่โพสต์ Facebook เป็น 793448 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตอนนี้ลอตเตอรี่นี่ขายเกินราคากันเพียบเลยนะคะ โดยเฉพาะลอตเตอรี่ที่มีสัญลักษณ์การ์ตูนผีน้อยแล้วก็กบชัยโยนะคะ แพงมากเลยนะคะ ใบละ 150 บาทเข้าไปแล้วนะคะ ส่วนลอตเตอรี่อันอื่นก็แพงขึ้นมาเช่นกันนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่รบกวนตรวจสอบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ